สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
นะมาข้อต่อมาครับ
ข้อต่อมานะคะก็ ผู้ชมนะคะทางบ้านเหมือนกันถามว่าปกตินะคะก็คือรับประทานผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะคะสูตรสีเขียวครั้งละ2แคปซูลนะคะในมื้อ
อืม
อือฮึ
เช้าก่อนอาหารนะคะแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะคะตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2554 นะคะเพื่อดูแลถุงน้ำที่รังไข่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเดือนพฤษภานะคะ
ค่ะ
25 2555 กลับมาตรวจพบอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณหมอไม่เจอถุงน้ำที่รังไข่แล้ว
อือฮึ
นะคะ
อืม
ทีนี้แพทย์ก็เลยนัดให้ไปตรวจอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์นะคะว่าภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยสามารถที่จะไปดูแลในเรื่องของถุงน้ำที่รังไข่ได้หรือไม่ค่ะ
อือฮึ อ่าฮะถุงน้ำที่รังไข่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเซลล์ ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีรังไข่
โอ้โหจานหลังไข่
ถ้าคุณต้นมีรังไข่แล้วโอ้โห
นะ โอ้โหเนี่ยผมออกลิบลี่เลยฮะเออ
โลกแตกเลย
ค่ะ
<laughs> เวลามีประจำเดือนเนี่ย
ครับ
ถ้าคือประจำผนังมดลูกเนี่ยทุกเดือนเขาจะเตรียมพร้อมสำหรับไข่ที่ผสมแล้วมาฝังใช่ไหมฮะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ถ้าไม่มีไข่มาฝัง
ครับ
เขาก็จะหลุดลอกออก
เป็นประจำ
อ่า
ค่ะมันก็จะมีเซลล์เนี่ยหลุดลอกออกมาด้วย
เดือน ครับ
ทีนี้เซลล์บางเซลล์เนี่ยเราพบว่ามันแทนที่มันจะออกข้างล่างมัน ดันขึ้นไปข้างบน
อ๋อฮะ
อาจจะขึ้นไปจนออกจากท่อรังไข่ไปแถว
คือย้อนกลับไปอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ออกจากท่อนำไข่อะค่ะย้อน
ท่อน้ำไข่
อ๋อค่ะ
กลับไปไปอยู่แถวบริเวณรังไข่ก็ได้
อืม
แล้วเซลล์พวกนี้ก็จะมีน้ำบรรจุอยู่มั่งบางทีก็เป็นเลือดประจำเดือนบรรจุอยู่
อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยโดยปกติเนี่ยทำไมบางคนไม่เป็น
ค่ะ
คนที่ไม่เป็นก็คือคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันปกติ
ร่างกายแข็งแรง
เพราะว่า ของพวกนี้มันเป็นของที่ไม่ควรอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะส่งเม็ดเลือดขาวบางชนิดมากำจัดไปคือมากลืนกินไปเลย
อืม ก็คือ
ค่ะ
มันมีที่ที่มันควรอยู่ไม่ควรอยู่ไปอยู่ในที่ที่ไม่ควร
ไม่ควร
ไม่ควร
อยู่
อยู่
อยู่ร่างกายก็จะตรวจสอบได้ฮะ
ร่างกายถ้าแข็งแรง ก็จะขับออกไป
ก็จะไปกลืนกินเลย
อ่า
หาไปจับมันก็จะหมดไป
อ่า
ในกรณีที่แข็งแรง
ค่ะมันก็จะไม่เกิดถุงน้ำถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่คนที่ระบบภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงหรือไม่สมดุล
ค่ะ
อืม
อันนี้มันก็ เม็ดเลือดขาวอาจจะไม่เพียงพอสำหรับที่จะไปกำจัดมันก็เลยเกิดเป็นถุงน้ำขึ้นมา
อ่าฮะเสร็จแล้วอาการมันจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์
นะ
ปวดท้องเหรอ
ถุงน้ำนี่มัน
ส่วนใหญ่จะปวดท้องค่ะเพราะมัน
คะอาจารย์
อ๋อ
ไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์คะอย่างนี้ต้องเป็นระดับที่รุนแรงมากไหมคะเพราะปกติก็คือจะต้องปวดท้องกันอยู่แล้ว
มันก็จะปวดค่อนข้างรุนแรง
อ๋อเวลามีประจำ
นะคะ
จนต้องไป
ใช่ค่ะ
เดือน
พบแพทย์
ค่ะ
อืม
หรือบางทีแค่ประจำเดือนธรรมดาก็ปวดรุนแรงได้นะคะ
แล้วบิมจะไปช่วยยังไงฮะ
บิมนี่ไปปรับภูมิคุ้มกันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไปเสริมสร้างให้เม็ดเลือดขาวทำงานดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวพวกนี้ก็จะไปกำจัด
อ่าฮะ ก็โดยปริยายเลย
ถุงน้ำพวกนั้นได้โดยปริยาย
ซึ่ง ก็เป็นสาเหตุที่เวลาไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ไม่พบ
ไม่พบถุงน้ำค่ะ
คุณหมอเลยไม่พบ